อย่าคิดเผาผลาญถ้ายังไม่รู้จัก Fast-Twitch ค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้น เรายิ่งเผาผลาญยากขึ้น ยิ่ง burn ยากขึ้น ยิ่งอ้วนง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าร่างกายเราสูญเสีย Fast-Twitch ลงไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ พอเราอายุตั้งแต่ สามสิบ เป็นต้นไป ร่างกายจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ในทุก สิบ ปี พอเราเข้าสู่ภาวะผู้สูงอายุหรือ หกสิบ ปี ร่างกายจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อประเภท Fast-Twitch ถึง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยค่ะ อันนี้คือเหตุผลค่ะว่าทำไมร่างกายของเรายิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งเผาผลาญต่ำลง เพราะว่ากล้ามเนื้อประเภท Fast-Twitch เป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการเผาผลาญเวลาเราอยู่เฉยๆนั่นเองค่ะ ถ้าเราอายุมากขึ้น แล้วกล้ามเนื้อประเภทนี้หายไปเรื่อยๆ ก็แปลว่าเราก็อ้วนง่ายขึ้นนั่นเอง แอดวินแนะนำให้เพื่อนๆออกกำลังกายแบบ weight training ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อในทุกๆวัน แล้วก็ทานโปรตีนให้ถึงทานแคลอรี่ให้พอเพื่อสร้างกล้ามเนื้อสวยๆกันนะคะ